โอ๊ย โอ๊ย หรือว่า จะถึงเวลาคลอดของฉันแล้วอะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยคลอดเลยแล้วกัน
โอ๊ย ทำไมมันน่าเบื่อขนาดนี้เนี่ย ไปไหนก็ไม่ได้ มองไปทางไหนก็เห็นแต่น้ำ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  โอ๊ย ฉันเบื่อ
นี่แล้วถ้าแกไม่เห็นน้ำเนี่ยแกจะอยากเห็นอะไรฮะแกอยากไปอยู่บนฟ้าหรือไง
อยากไปเที่ยวไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำเนี่ย
พี่บอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าห้ามพูดแบบนี้ แล้วอย่าคิดที่จะหนีขึ้นไปบนบกเด็ดขาดเลยนะ
แล้วทำไมอะคะ
ก็พี่บอกแล้วไงว่ามันอันตราย พ่อแม่ก็บอก
โอ้ยพี่บิวอันตรายอะไรหนูยังไม่เคยเห็นสักครั้งเลยพี่มั่วหรือเปล่า
นี่พี่บอกว่าห้ามก็คือห้ามไง เธอรู้ได้ไงว่าข้างนอกไม่อันตราย
ไม่ต้องฟังแล้วเบื่อ
ห้ามเลยนะอย่าให้พี่รู้ว่าแอบขึ้นไป ถ้าเบื่อก็ลงไปเล่นน้ำนู่น
ฉันมีข่าวเหมือนคนแล้วเหรอเนี่ย จริงใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้ฝันไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยฉันมีขาจริงๆเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตายแล้วโอ้คุณคุณคุณ คุณยืนไหวไหมอ่ะ
ขอขอ ได้ได้ค่ะได้
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เหรอ
โอ้โอ้
อ๋อ คุณไม่ไหวเนาะ
ได้ได้
เดี๋ยวให้ผมช่วยพยุงนะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าไป คุณจะไปไหนครับ
ออกไปฝั่งตรงฝั่งอะค่ะ
ฝั่งนู้นเหรอ
ค่ะโอ้
โอ้ อ่ะค่อยๆไปนะ
โอ้ย
เออ เอาค่อยๆเดินนี่คุณทำตัวเหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินเลยนะเนี่ย
รู้สึกแปลกๆวิวๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
นี่ ค่ำขนาดนี้แล้วพลอยไปไหนเนี่ย พลอย พลอย เอ๊ะ อ๋อ ที่แท้ก็ไปกับมนุษย์นี่เอง ฮะ ไปกับมนุษย์ พลอยโอ๊ยพลอย
คุณคุณ คุณเป็นอะไรป่ะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เออตายแล้ว
อ๋อ
นี่พลอย หยุดเลยนะ
โอ้ยโอ้ยคุณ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 
นี่นายจะพาน้องฉันไปไหน
โอ้ย
อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ผมไม่ได้จะพาคุณผู้หญิงคนนี้เขาไปไหนเลยครับเขา
ปวดหัว ฉันปวดหัว
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าขึ้นมา
เขาเป็นคนดีนะพี่
ผมเห็นเขาเหมือนจะเป็นลมอะครับ
รู้ได้ยังไงไม่ต้องเลยนะพวกมนุษย์อะก็ใจร้ายกันหมดนั่นแหละเขาเป็นใครแกก็ไม่รู้
เขาเป็นคนดี
เอ่อ คุณผู้หญิงคุณโอเคไหมครับ
ฉันปวดหัวโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่บ้านผมก่อนแล้วกัน
ไม่
ปวดหัว
พลอย
โอ๊ยฉันปวดหัว
พลอย
โอ้
พลอยกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะพลอย
โอ้เดี๋ยว
นี่พลอยกลับทะเลกับพี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณนี่มาถึงบ้านผมแล้วเขาไปนั่งข้างในก่อน
นี่ คุณปล่อยน้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออพี่ โอ๊ยพี่จะจับหนู
เนี่ย
พลอย
ทำไมเนี่ย
คุณคุณ
โอ๊ยนี่พลอย
นั่งก่อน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 อ่าเชิญนั่งครับเชิญนั่งเอาคุณผมเชิญนั่งนะ
อ๋อ
เออคุณเดี๋ยวผมไปหากางเกงหาน้ำหาท่าอะไรมากินนะ
ได้ค่ะ
นี่แกจะไม่ฟังพี่เลยใช่ไหม
โอ๊ย พี่จะตามหนูมาทำไมเนี่ยอีกสองสามวันพี่ก็ถึงฤดูวางไข่แล้วตามมาทำไมก็ไม่รู้
นี่ก็พี่เป็นห่วงแกพี่บอกแล้วไงว่าที่มันอันตรายกลับทะเลกับพี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
อันตรายตรงไหนพี่ไม่เห็นจะอันตรายอะไรเลย
ก็มนุษย์ไงพลอย
โอ๊ย
มนุษย์อะนะร้ายกาจจะตาย
มันก็ไม่ได้ร้ายกาจทุกคนป่ะพี่
ได้ถ้าแกไม่เชื่อพี่นะพี่จะพิสูจน์ให้ดู
ขออนุญาตนะครับ
แกมานั่งตรงนี้
โอ๊ยอะไรของพี่เนี่ย
เออ
นายมานั่งเลยนะ
ครับ
ฉันน่ะไม่ไว้ใจนาย
นั่ง นั่งตรงนี้หรือนั่งตรงนี้
ก็แล้วแต่นาย
นั่งตรงนี้แล้วกันนะครับนั่งตรงนี้สะดวกดี เป็นไงบ้างครับบ้านผมสะดวกสบายเนาะ อะไรอ่ะ
ฉันมีเรื่องจะถามนายหน่อยอะ
ครับทำอะไรครับ
นายเคย โกหกหรือเปล่า
ไม่นี่ครับไม่เคยเลยเกิดมาทั้งชีวิตเนี้ยตั้งแต่เด็กจนโตออกจากท้องแม่มาเนี่ยผมไม่เคยคิดที่จะโกหกเลยนะครับ
แล้วนายเคยกินอะไรของมนุษย์นะที่มันจะทำให้ ให้เมาอ่ะนายเคยกินหรือเปล่า
อืม อ๋อสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิอ๋อผมไม่ไม่กินครับไม่กินเพราะว่ามันผิดศีลข้อห้าครับผม
เออเออเออนั่นแหละ แล้วนายเคยเออ
ไม่ครับไม่ไม่
ฉันยังไม่ถาม เออแล้วนายเคยทิ้งขยะลงในแม่น้ำหรือเปล่า
อ๋อเรื่องทิ้งขยะเหรอครับ ไม่เคยทิ้งนะครับโอ้โหเนี่ยผมอ่ะอยู่กลุ่มจิตอาสานะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยลงพื้นที่ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเก็บขยะบริเวณทะเลนะฮะ
เออแล้วนายเคยฆ่าสัตว์หรือเปล่า
ผมอ่ะก็ต้องไม่เคยอยู่แล้วสิครับขนาดมดสักตัวเนี่ยมาเกาะผมนะผมต้องเป่าเลยฟู่ ยุงมาเนี่ยผมยังบอกเลยนะชิวๆแต่ ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ชอบกินปลาเป็นชีวิตจิตใจเลยนะแต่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 ผมไม่ไม่ได้ฆ่าปลานะแต่ผมชอบซื้อปลามากินเพราะว่าปลามันอร่อยมาก เวลากินปลาแล้วแบบ
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
เออยังไงพวกฉันสองคนขอกลับบ้านก่อนนะคะ
เอาเอาเอาอย่างนั้นเหรอครับ
ป่ะ
อ่ะฮะ
เออ เออเออตายแล้วตายแล้ว นี่ผมว่าข้างนอกกำลังฝนตกหนักแน่เลยอะครับคุณผู้หญิงสองคนเนี่ยอยู่ทานมื้อเย็นกับผมไหม
เออไม่ฉันจะพาน้องฉันกลับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณผู้หญิงอยู่กินข้าวก่อนนะครับนะ
พี่หนูว่าอยู่เหอะเพราะว่าฝนตกถ้าเราเปียกเนี่ยเขาจะรู้นะว่าเราเป็นเงือก
เออเอางั้นก็ได้
อืม
เดี๋ยวฝนหยุดเรารีบกลับเลย
โอเค ถ้างั้นพวกฉันอยู่ต่อก็ได้ค่ะ
ดีเลยครับถ้างั้นเอางี้เลยผมจะรีบลุกไปทำกับข้าวให้คุณผู้หญิงสองคนได้ทานฝีมือกับอาหารจานโปรดจานนี้ของผมเลยครับ
คุณรีบไปเถอะ นี่แกก็ไปเปลี่ยนกางเกงได้แล้ว
ใช่ใช่
แต่ระวังหน่อยนะ
แล้ว แล้วจะไปเปลี่ยนที่ไหนอะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
โอ๊ย
เออที่มนุษย์เรียกว่าห้องน้ำอ่ะ
อ๋อใช่หรือเปล่า
พี่ก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมา
ระวังตัวด้วยนะ
ได้เลย
อืม โหมาแล้วของโปรดผม อึ๊บ โอ้โห นี่ฮะ กลิ่นหอมฉุยเลยฮะปลาทอดของผม เอางี้เดี๋ยวผมไปเอากับข้าวมาเพิ่มก่อนนะฮะ
โอเค
ครับทำตัวตามสบายเลยนะครับผม
ป้า
อุ้ยพลอย
พี่ไปเป็นอะไร
พี่รู้สึกปวดท้องอ่ะอืม ห้องน้ำมนุษย์
นี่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 
เออโอเคเดี๋ยวพี่ลองไปเข้าก่อนนะ
ได้ได้ได้
สงสารพี่ป้า มนุษย์ใจร้าย
เฮ้ย ต้องกินจริงๆเหรอเนี่ย
มนุษย์ก็ใจร้าย จับพี่ปามาโทษเนี่ยนะ โอ๊ย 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 นี่ โอ๊ยทำไมฉันปวดท้องอย่างนี้เนี่ย หรือว่า จะถึงเวลาคลอดของฉันแล้วอะ ทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ย น้ำ โอ๊ย โอ้ โอ๊ยคลอดเลยแล้วกัน ลูกฉันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อยู่ในรูนี้ แล้วถ้ามนุษย์มาเห็นจะทำยังไงเนี่ย ถ้างั้นก็ซ่อนไว้นี่ก่อนแล้วกัน
โล่งจังเลย ท่อตันอะไรเนี่ยอะไร อะไรวะเนี่ยก้อนยังไง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย